Get ready for the next battle.
เริ่มครับผมและตอนนี้นะฮะเรากลับมาอยู่กับ Coolkids Thailand X Red Cup Thailand Present Rap God งานนี้เดี๋ยวขออธิบายก่อนนะฮะงานเรานะครับเป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงนะฮะอาจจะมีคำหยาบคายหรือถ้อยคำไม่สุภาพ
ใช่ครับ
อาจจะมีเย็ดปกเย็ดเป็ดอะไร ไม่เป็นไรนะฮะก็ถือว่าเป็นการสร้างสรรค์ศิลปะทางภาษานะฮะเพื่อทำให้เกิดความบันเทิงเกิดขึ้น
อยากให้มองว่าเป็นกีฬานะฮะ
ใช่มองกีฬานะฮะมองเป็นการความสร้างสรรค์มากกว่านะครับผมอันที่สำคัญนะฮะการแข่งขันมีแพ้มีชนะนะฮะครับที่สำคัญครับเคารพการตัดสินของกรรมการด้วย
ครับผม
นะฮะขอเชิญกรรมการท่านแรก
Soon as you hear this
แมตช์สุดท้ายนี้นะฮะ
ครับผม
คือแมตช์เทียบเท่าผู้ชนะนะฮะ
ครับผม
แมตช์นี้คือแมตช์ MVP
อ้าว MVP คือใคร
ผมมีผลโหวตอยู่ในมือผมแล้ว
ครับผม
ผู้ที่ได้ผลโหวตสูงสุด2คนนะฮะ
ครับผม
เดินขึ้นมาบนเวที
แล้วเราจะมารู้กันว่า
เราจะมารู้กันนะฮะว่าใครแบทกัน2ราวเท่านั้นชนะรู้ผลจบ
ครับผม
โอเคไหมฮะ
อยากรู้แล้วครับคือใครครับ
คนแรกครับผู้โหวตสูงสุดฮะ MC King
Come on stage มาขึ้นมาเลยฮะขึ้นมาเลยครับตอนนี้ MC King นะฮะ มาแล้วครับมาแล้วครับ
MC King ฮะคุณคือหนึ่งในผู้ที่คนโหวตเยอะสุดในงานของเรารู้สึกไงบ้างฮะ
ดีใจครับ
และอีกหนึ่งท่านฮะที่ต้องมาเจอกับ MC King
ครับผม
เย็ดเค
มันคือใคร
มันคือราบอย ได้ปะวะได้ปะวะ ได้ป่ะ ได้ป่ะทุกคนว่าโอเคไหม
ให้คนอื่นไหมอ่ะ อะไรนะขออีกที
ให้คนที่ได้ลองจากผมอ่ะ
รับบอยสละนะฮะ
ลาบอยสละฮะ
ครับผม
งั้นเอาคนที่ได้ลองจากคุณนะฮะ
โอเคครับเอาขอเสียงให้รอบอยหน่อยเลย โอเคครับสปีดสูงมากครับสปีดสูงมาก
โอเคคนที่ได้ลองจากลาบอยกลับไปแล้วด้วยนะครับเพราะนั่นคือมังคีพีนั่นเอง เย็ดเคแล้วไง
ก็ต้องลองจากมังกี้พีอีกหนึ่งคนเปล่า
ลองจากมังคีพีนะฮะ ST
SC
SD นะฮะ SD SD
เอาขอเสียงให้ SC หนึ่งที
โอเค เย็ดเค แมตช์นี้นะฮะหาผู้ได้เป็น MVP ของงานเราได้เงิน 7,000 บาทและของรางวัลโคตรเยอะนะฮะ
ผมพอๆกับ Rap God เลยนะจริงๆแล้ว
ถูกต้องฮะ
โอเค เรามาเลือกดีกว่าครับหัวหรือก้อยครับ หัวก้อยนะฮะหัวนะฮะ เอาไปเลยฮะ
2 3
แมตช์สุดท้ายของ Rap God เราครับ ออกเป็นหัวครับผม
โอเคใครหัวฮะ
หัวฮะ
โอเคฮะ
โอเค อันนี้จะเป็นกี่ราวครับกติกาจะเป็น2ราว2 beat นะครับและจบแล้วนะฮะ ดีเจพร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมไหมโอเคดีเจ drop it
Yo yo MC King yo yo อ่ะ
Round one. Fight!
เล่นกับไมโครโฟน 1 2 yo ฟังกู yo อ่ะมึงไม่ต้องแปลกใจทำไมเฮียนี่หน้าแปลกพ่อแม่งมีปมด้อยทำถุงยางแตก yo นี่ก็คือ ESTEE กูบอกไว้เลยไอสัตว์ไล่มึงกลับไปกินขี้เนี่ยกูบอกไว้เลย MC King อย่างมึงอ่ะ Rap God กูบอกไว้เลยไม่ใช่ของจริงนี่นะของจริงเพราะนี่นะตัวจริงและไม่ใช่ตัวแทนอย่างมึงก็ไม่มีแฟนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมึงมันแม่งเจียวเล็กเพราะกูแม่งนิโกไอสัตว์กูแม่งเย็ดเป็ด ว่ามึงก็บอกว่าแรปแทนถึงแม้ตัวกูเตี้ยไอสัตว์กูแค่แกนอ่ะเย่ไม่ต้องแปลกใจเฮียนี่หน้าบูดไอสัตว์กูบอกไว้เลยเอาขนตูดอ่ะเหี้ยไม่ต้องทำพูดมากไอสัตว์ได้เลยก็โดนเมียมึงจัดท่ายากอ่ะ ไม่ต้องแปลกใจเดี๋ยวเมียมึงโดนกูเย็ดแล้วก็บอกว่าแตกในเหี้ยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไอสัตว์อยากดำคุยอะไรอ่ะทำเองอีก
โอ้ปีนี้รู้สึกว่าราเมียนนี่
เย็ดเค
popular มากเลยนะฮะ
เย็ดเค
โอ้ย
ST อย่าไปยอม
เอา ต่อไปต่อไป
อ๋อ อ๋อ
เฮีย
อ๋ออ๋อ
โย่ไอ้เกียร์ โย่กูไม่อยากจะมีปัญหานะแต่ที่มึงแรปอะไหนอะสาระ เออกูไม่อยากจะมีปัญหานะแต่ที่มึงทำเมื่อกี้มึงแรปหรือว่าสวดคาถาพระ ควายมึงก้มควายอะไรไอ้สัตว์มึงก้มดูควายไอ้เหี้ยควายเป็นเหี้ยอะไร โอ้ยมึงทำเป็นแอคหรอไอ้สัตว์โอเคไอ้เหี้ยมึงจะติดฟอร์ดิอ๋อมองหน้ามองหน้าทำไมต้องมองหน้าอ่ะ แม่งทำเป็นขี้เก๊กกูเลยเบื่อ MC ที่สมองมีแต่เรื่องเซ็กโอ้ควายกูมากับโอเคโอเคโหดอนโหดอนโหดอนเยอะกูมากับชายบอยดิจิตอลไอ้สัตว์มึงกลับบ้านไปไปเล่นเกมดิจิมอน
เย็ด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 
โ
โอเคโอเคเหลืออีกหนึ่งรอบสุดท้ายตัดสินไป MC King
Yeah
ไปดีเจ
Yo
Let's go.
Round 2.
Yo MC King Yo Yo อ่ะ กูบอกว่ามึงอ่ะมันยังไม่แม่นยำไปฝึกอีก10 ปีให้มันแม่นคำอ่ะ Yo เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมึงเป็นตัวเหี้ยที่ไม่มีคนสนใจอ่ะ เหี้ยว่าหัวกูมีแต่เรื่องเซ็กก็ตัวกูแค่เนี้ยจะให้คิดอะไรมากวะอ่ะมึงไม่ต้องพูดจ้ากูบอกไว้เลยให้มึงอีก10 ตาเหี้ยมึงไม่10 นาทีกูขอแค่8 บาทให้มึงอีก10 ปีอ่ะเหี้ยถ้าคิดจะรับกับกูมึงไม่ดูฟรีมึงไม่ดูกูมากมึงไปดูทูพีอ่ะเหี้ยเพราะกูนะ MC King แล้วมึงไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวมึงเจอ MC จริงอ่ะเหี้ยนี่มันคืองานครูคิดแล้วมึงจะคิดอะไรเพื่อนเวลาที่กูดิสอ่ะ
เอ
ไม่ต้องแปลกใจมึงใส่หมวกสตุนซี่ไอสัตว์กูบอกไว้เลยไป
๊
walking ให้ตุนปี้อ่ะ
โอ้
เย็ดโด
เอาละฮะ ST ครับ
ต่อเลยฮะ
โย่
ว้าว
อ่า อ่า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  โย่กู rapper ครับไม่ใช่คอรมอไอ้เหี้ยนี่ดูดกัญชามาเดี๋ยวกูจะบอกคอสช
โอ้
โอ้ย hold on hold on โย่ อ่ะโย่
โอ้
ไอ้เหี้ยเนี่ยระดับสมองไม่แค่ปยอระดับความสูงไอ้เหี้ยไม่แค่หัวกระดอ โอ้ยมึงเจ็บไหมถ้ากูเป็นมึงไอ้สัตว์กูบอกตรงๆกูเจ็บใจ โอ้ยกวักมือเหี้ยอะไรกวักมือเหี้ยเนี่ยมึงกวักมือไปทางไหนอะโอ้ยกูเจอมึงกูจับไปลอยทะเลตอนมึงแรกกูถามหน่อยไหนอะเสียงเฮ โอ้ยเจอมึงเดี๋ยวโดนกูฆ่าโอ้ย hold on hold on yo yo อ่ะ เจอมึงไอสัตว์เดี๋ยวมึงโดนกูฆ่าอาหารหลักกูราเมงแต่อาหารหลักมึงมาม่าไอสัตว์
โอ้ยโดยโด
บระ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 
ยโด โอเคโอเค
โอ้ ย โอ้ย
โอ้
เดี๋ยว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 
โอ้
sound check กันหน่อยละกัน อ่ะขอเสียงให้กับ MCK
เย่เย่เย่
อ้าวอ้าวแล้วก็ขอเสียงให้กับ ST
เย่เย่เย่
เฮ้ย เฮ้ยมันไหม มันไหม มา
กรรมการฮะ
อ่ะสุดท้ายแล้วฮะ
สุดท้ายแล้วเอ
พร้อมนะฮะ
เดี๋ยว
พร้อมนะฮะเดี๋ยวเขาดาวกันครับ
ไม่ได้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 ขอตัดสินจบเลย3 2 1ไป
2
โอ้
SD อ้าวผู้ชนะ MVP ผู้ชนะ MVP เป็น ESTEE
เย้ และขอขอบคุณ
เย้
MC KING มากๆครับผม
ขอเสียงให้ MC KING หนึ่งที
NAT
อ่ะ Rap God ก็ได้จบลงนะฮะโอเคครับผม
โอเคครับขอบคุณทุกท่านมากขอบคุณจริงๆกับ Rap God Number One
ขอเสียงให้ตัวเองหนึ่งที เย้ อยากจะบอกนะครับว่าปลื้มมากครับมีชาว
ครับ
HIP HOP เยอะขนาดนี้นะครับ Keep it going ทำกันต่อไปนะครับ
ครับ
สนับสนุนกันต่อไป
ขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะฮะซีร็อกครับ
ขอเสียงให้ซีร็อกหน่อยเลย เย้เย้ต้องอย่างนั้นดิวะ
ขอเสียงให้กรีซด้วยฮะ
ขอเสียงให้กรีซอีกหนึ่งที เย้
โอเคโอเคแล้วขอบคุณแบรนด์เสื้อผ้าทุกท่านที่สปอนของรางวัลของเรานะฮะขอบคุณมากจริงๆนะฮะขอบคุณอันฟาวขอบคุณคาร์ดิวัลขอบคุณไบร์ทบี
ครับผม ขอบคุณทุกคนด้วยครับ
ขอบคุณสนีเกอร์วิลล่าขอบคุณไวฟ์ขอบคุณยังฮังกรีขอบคุณวันไฟเอฟขอขอบคุณไลท์อัพแบรนด์นอมโอวามูล่าด้วยนะฮะงานนี้เป็นงานแรกมีงานต่อไปแน่นอนเจอกันบ๊ายบาย
แต่ตอนนี้เรามาปาร์ตี้กันดีกว่า Rap Kid Let's go!
Continue. 3, 2, 1, 0. Game over.
I be like Nick, Nack, patty whack. Oh, and my kitty cat, give a dog a bone. How many licks does it take till I get to the center and let a real nigga take you home? I can make this show strong. Soon as you hear this folk, from ATLANTAN all the way down to yo, bruh. Put the needle on the record and I make her get lower than a Lamborghini. And if she really getting loaded, I'ma shoot a video and put it all on TV. 'Cause I like that.